สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งคู่ระหว่างโฮโบรจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมลิงบี้ เลทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนลิงบี้เป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งลูกขาวครับ จะลงเตะที่สนาม ดี เอส Arena เวลาเที่ยงคืนตรงของค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านโฮโบรกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจครับ พวกเขาเพิ่งชนะขาดลอยในรายการบอลถ้วยด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงเกมรุกที่กำลังเข้าฝักครับ โดยหกเกมหลังสุดของพวกเขานั้นยิงไปได้ถึงเก้าประตูแม้จะเสียประตูอยู่บ้างแต่เกมรุกที่เฉียบขาดก็ช่วยชดเชยจุดอ่อนนี้ได้ครับ ส่วนทางฝั่งลิงบี้กำลังเผชิญกับปัญหาในเกมรับอย่างชัดเจนครับพวกเขาเสียไปถึงเก้าประตูจากหกเกมล่าสุด อย่างไรก็ตามครับการเอาชนะด้วยการดวลจุดโทษในบอลถ้วย อาจก็เป็นแรงกระตุ้นทางจิตใจสำคัญให้กับทีมได้ครับสถิติการพบกันที่น่าสนใจซึ่งโฮโบรไม่เคยเอาชนะลิงบี้ได้เลย ในหกนัดหลังสุดครับลิงบี้ชนะสามครั้งและก็เสมอสามครั้งน่าสนใจทีเดียวครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ แม้ว่าโฮโบรจะมีฟอร์มการทำประตูที่ดีครับแต่สถิติที่ไม่เคยเอาชนะลิงบี้ได้เลยในอดีตนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับด้วยปัจจัยดังกล่าวข้างต้นนี้ลิงบี้จะมีโอกาสสูงที่จะมาบุกมาเอาเก็บชัยชนะไปได้ครับ เกมนี้วางใจให้บอลต่อครับเห็นคนเลือกเชียร์ลิงบี้เหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอปังๆกันทุกคนนะครับชอบกระจัดขัดกระสวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ